สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับวันนี้แมนมีที่ดินติดถนนเส้นหลักครับมานำเสนอสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะมีห้องเช่าอยู่สี่ห้องนะครับติดถนนใหญ่ราคาถูกมากๆเลยครับ เป็นที่ดินโคราช number สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับก็คือแปลงนี้เลยครับติดถนนลาดยางหมายเลขสองสองห้าหกนะครับเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอสีคิ้วไปหาจังหวัดลพบุรีครับ สำหรับถนนเส้นนี้ครับสามารถเชื่อมต่อไปหาถนนสี่เลนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งได้นะครับเป็นถนนสองศูนย์หนึ่งสีคิ้วชัยภูมินะครับ และถนนเส้นสองศูนย์หนึ่งเส้นนี้ครับก็จะพาขึ้นมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอินด้วยครับ ถ้าหากท่านใดครับที่ชื่นชอบและสนใจกำลังมองหาที่ดินติดถนนใหญ่ติดถนนเส้นหลักอยู่นะครับผมสามารถเปิดกิจการหรือว่าการค้าต่างๆได้นะครับก็สามารถมารับชมที่ดินแปลงนี้ได้นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่สองร้อยสิบสี่ตารางวาครับผมเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับยกแปลงเลยครับ ถ้าหากท่านใดครับที่ดูคลิปวิดีโอแมนอยู่ชื่นชอบและสนใจที่ดินแปลงนี้ครับสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะครับที่แมนได้บินโดรนให้ท่านผู้ชมได้รับชมพื้นที่โดยรอบของแปลงที่ดินนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีหลังคาบ้านเรือนนะครับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็รูปพื้นที่แปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆด้วยครับ และตรงบริเวณนี้เดี๋ยวแมนจะพาเดินเข้าไปในแปลงที่ดินนะครับแล้วก็ดูหน้าบ้านหรือว่าหน้าห้องเช่าด้วยครับ ตรงบริเวณนี้จะมีห้องเช่าทั้งสี่ห้องนะครับห้องที่หนึ่ง สอง สาม และสี่นะครับ และบริเวณตรงนี้ครับค่าเช่าที่เจ้าของที่นะครับเจ้าของห้องได้เก็บก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อห้องต่อเดือนนะครับตอนนี้มีผู้เช่าอยู่สองรายนะครับผมก็จะว่างอยู่สองห้องนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดครับที่ต้องการมาซื้อแล้วมองเห็นว่าบ้านเช่านะครับไม่สะอาดครับชำรุดผุพังนะครับก็สามารถมารีโนเวทต่อเติมให้สวยได้เลยครับผมตอนนี้สภาพอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่แมนได้ดูแล้วก็คำนวณด้วยสายตาครับแมนไม่ได้พาเข้าด้านในห้องเช่านะครับเพราะว่าเขาล็อกไว้ครับผมแล้วก็ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์รกมากๆเลยครับ และบริเวณตรงนี้ครับถ้าหากท่านใดที่คิดว่าไม่สมควรที่จะเป็นห้องเช่าต่อนะครับอยากมาเปิดธุรกิจกิจการการค้าใดๆนะครับก็สามารถมาเปิดได้หรือว่าจะรื้อห้องเช่าทิ้งสร้างบ้านอยู่อาศัยก็ได้ครับผมเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับจะใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ จะใกล้หมู่บ้านแหล่งชุมชนนะครับ ถึง สอง หมู่บ้าน สาม หมู่บ้านเลยที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆเลยครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับด่านชั่งน้ำหนักรถบรรทุกใกล้ปั๊มน้ำมัน เจ แอนด์ ที นะครับ และตรงบริเวณนี้คือด้านหลังของแปลงที่ดินครับ ก็คือด้านหลังของห้องเช่านะครับ ห้องเช่าจะอยู่ตรงกลางแปลงที่ดินครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากปั๊มปตทนะครับ สิบสอง กิโลเมตร ถนนสี่เลนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง สิบสอง กิโลเมตรครับ หรือว่าจะเป็นตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับ ตัวอำเภอด่านขุนทดจะเริ่มตั้งแต่ สิบสี่ กิโลเมตร ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีโลตัส มีโกบอนนะครับ หรือว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า โรงพยาบาล ธนาคารต่างๆนะครับ ระยะทางตั้งแต่ สิบสี่ กิโลเมตร ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรครับ บริเวณตรงนี้จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก โคราชบางปะอิน ยี่สิบหก กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรครับ แล้วก็จะห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นใจกลางของตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับ เป็นสามแยกไฟแดงตรงกลางตัวอำเภอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะตั้งอยู่ที่บ้านหินดาด ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้นะครับ และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสวยๆนะครับ ของบริเวณใกล้แปลงที่ดินครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ